โอ้ยลำบากท่านเนาะลุงเอ้ยลำบากท่านเนาะ <laughs> เนี่ยเอาเครื่องอัดมันค่อยเคลียร์หมดลุงต้องค่อยเคลียร์หมด เอาละครับเดือนนี้ก็เป็นวันนี้ครับเป็นวันที่13ครับ13พฤศจิกาครับปี65นะครับเด้ออันนี้ผมเห็นลุงแกมาหอบครับแกหอบจะไปเผาถ่าน ผมก็ด้วยความที่เรา สงสารครับสงสารผมอัดให้ฟรีนะครับผมอัดให้ฟรีนี่ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะน่าจะไม่เกิน30ก้อนครับ30ก้อนผมอัดให้ลุงฟรีได้ว่าลุงเอาเฉพาะที่ลุงหอบมันนะลุงเอาไปเก็บเลยท่านี้ ผมก็จะอัดให้แล้วก็ลุงมาเอาเป็นก้อนไปสะดวกครับสะดวก เราก็ถือว่าเราได้ช่วยนะครับ การเด็ดซอยผู้เฒ่านะครับเด้อการเด็ดซอยผู้เฒ่าครับ ที่จริงครับนาของลุงครับนาลุง14ไร่ ลุงจะยักไว้2ไร่นะแกบอกงี้ท่านนี่ก็เอาไม่เป็นไรลุง ผมเห็นลุงแกหอบแล้วลำบากครับลำบาก ผมเลยอัดครับอัดให้ลุงครับผมอัดให้ฟรีนะครับผมไม่เอาตังค์นะครับผมไม่เอาตังค์ นี่ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ลุงก็ขายฟางให้เราเห็นเราก็สงสารครับก็สงสารผู้เฒ่าครับในความที่เราเป็นคนขี้สงสารครับก็ อัดให้ลุงฟรีๆนะครับอัดลุงฟรีถึงจะได้มากได้น้อยก็ให้ลุงมาขนเอาเป็นก้อนครับสบายครับสบายดี ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมาหอบไม่ต้องมาให้มัน <laughs> หลายอย่างครับหลายอย่าง นี่ โต้งฟางซิ่ง ก็ได้ซอยเหลือผู้เฒ่าครับเด้อได้ซอยเหลือผู้เฒ่านี่ครับนี่ อันนี้ก็ไม่เกินก้อนหนึ่งเกินก้อนสองก้อนครับ แล้วลุงอันนี้มาหอบเอาครับนี่ไม่ต้องหอบก็เอารถมาใส่เอาเลยครับนี่สบายสบาย ฟางสวยๆครับนี่ ก็14ไร่ลุงก็คิดแค่12ไร่ครับ12ไร่ไม่เป็นไรท่านี้ ในส่วนตรงนี้ผมก็อัดให้ลุงครับอัดให้ลุงฟรี ก็ ถือว่าซอยครับซอยเหลือลุงครับ ช่วยเหลือลุงเห็นลุงลำบากท่านนี่ก็ บ่มีน้ำกินนี่ครับบ่มีน้ำกินเอาเอ็มร้อยให้กินพร้อมนะครับนี่เอาเอ็มกาแฟให้กินพร้อม ก่อนฟางก็มันอยู่ที่เราวิ่งนะครับวิ่งช้าวิ่งเร็วครับ ก่อนสั้นก่อนยาวครับถ้าเราตั้งไว้ที่เมตร5 เซนถ้าฟางบางครับนี้จังหวะนี้ผมวิ่งช้าครับอาจจะไม่ถึงเมตรครับ มันอาจจะไม่ถึงเมตรบางก้อนอาจจะถึงบางก้อนอาจจะไม่ถึงนะครับ นะครับส่วนของผมนั่นนี่ผมอัดได้กระทงหนึ่งครับก็เห็นแล้วเห็นมองเห็นลุงแล้วก็ อดสงสารไม่ได้ครับอดสงสารไม่ได้ก็เลยข้ามมาครับข้ามมาเพื่อที่จะอัดให้ลุงครับอัดให้ลุงทีนี้ลุงก็จะขน ง่ายครับง่าย นี่ครับอันนี้ก็เมตรกว่าครับที่เราได้นั่นไหม เอาขึ้นมาได้ฮะเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะจะได้ไปเข็นซอยเหล้าอีกวะครับเนี่ย ครับปั๊บปั๊บไหวบ่ไหวไหวบ่ เอาโอ้ยเนาะโอ้ยผู้เฒ่า สู้แท้ๆครับสู้ทุกสู้ยากแท้ๆครับเนี่ย สู้ชีวิตดีเลยครับสู้ชีวิตดีเลย อันนี้ก็เกี่ยวครับเกี่ยว <laughs> ผมจะบอกสู่ฟังเด้อผมจะพูดสู่ฟังกัน เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆครับสดๆร้อนๆเป็นเครื่องใหม่ครับเด้อเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยครับนี่แต่ทำไมเซลล์ครับเซลล์ทำไมเซลล์ถึงไม่ห้ามนะครับ อัดตามตูดนะครับอัดตามตูดเฟืองระเบิดเลยนะครับเฟืองขับระเบิดนะครับแต่ผมจะไม่บอกนะครับว่าเป็นรุ่นไหนครับจะไม่บอกว่าเป็นรุ่นไหนถึงว่าจะเป็นเครื่องใหม่เครื่องเก่าถ้าอัดฟางสด ถ้าไม่มีการกระจายฟางไม่มีการตากฟางให้มันแห้ง พังครับพังแล้วท่านี้ไม่ว่าจะเป็นขาเขี่ย ก็กระเด็นนะครับขาเขี่ยกระเด็น แล้วก็ เฟืองระเบิดครับเฟืองกระด้งเฟืองใหญ่ระเบิดครับมือใหม่นะครับมือใหม่ผมก็ว่าโอ้ยเจ้าคือยังเฝ้าคือยังเฮ็ดคักแต่น้อว่าแล้วเซลล์ที่ขายนะครับเซลล์ที่ขายให้ เป็นเครื่องใหม่นะครับใหม่ป้ายแดงครับเด้อใหม่ป้ายแดงเลยครับนี่ก็ถ้าจะลองทดลองงานก็ ผมบ่แนะนำครับผมบ่แนะนำเด้อให้มันตากแดดก่อนจัก2 แดด3 แดดครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการช่วยครับการช่วยอันนี้ ผมมองเห็นการเกี่ยวแล้วก็อาจตามตูดครับ พังครับพังเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้12ครับ12พฤศจิกาปี65สดๆร้อนๆครับสดๆร้อนๆเลยครับ เอาเลยครับเด้อท่านนี่ผมจะแทง ผมจะอัดให้ลงเสร็จปั๊บ เสร็จได้เท่าไหร่ผมจะไปเสี่ยงโชคนะครับนี่ ผมจะไปเสี่ยงโชคเด้อนี่ฟางที่ผมอัดให้ลงนี้จะได้กี่ก้อนท่านนี่ผมก็จะไปเสี่ยงดวงครับเสี่ยงดวงปะเทือหมานครับเด้อปะเทือหมานครับนี่ ตัวนี้ที่ผมอัดให้ลงอันนี้ พอได้กี่ก้อนผมก็จะไปเสี่ยงดวงครับเผื่อมีโชคครับ ท่านนี่ได้ยักก้อนกันมาลุ้นกันครับนี่แล้วลุ้นกันอีกที่นึงครับ แต่ถ้าจะให้ หมดเลย มันก็ต้องใช้เวลาครับใช้เวลาครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ stop ไปครับ stop วิดีโอไว้ท่านนี้ก็ เหลืออีก3แถวครับเหลืออีก3แถว นี่เว้าเรื่องครับเด้อพูดเรื่องในเรื่องของการอัด ตามสูตรนะครับ บ่แนะนำนะครับเด้อ บ่แนะนำครับ แล้วตอนนี้ก็ผมก็จะเป็นคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ผมจะขึ้นหัวข้อว่าวันนี้ทำไมถึงอัดฟางฟรี <laughs> เพราะอะไรถึงอัดฟางฟรีครับเนี่ยก็คือว่า เห็นรูปครับลุงแกก็เอาไป ตะของนาแกจะเอาไปเพื่อที่จะกบถ่านครับไปเผาถ่าน ทีนี้แกหอบครับหอบฟางเขี่ยฟางขึ้นรถครับในความที่ว่าแกก็มีอายุครับมีอายุ สงสารครับสงสาร ก็เลยต้องอัดให้นะครับผมอัดให้ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะพออัดเสร็จปั๊บทีนี้ตัวเลขได้เท่าไหร่ผมจะไปเสี่ยงดวงนะครับเนี่ย <laughs> ปะเทือมีดวงครับเด้อปะเทือมีดวงครับ โอ้โอ้โอ้ลุม เอาละครับเด้อท่านนี่เอาละครับท่านนี่ก็ เสร็จแล้วท่านเสร็จแล้วครับเด้อเสร็จแล้วก็ ผมอัดให้ลุงเด้อเดี๋ยวก่อนครับผมนี่นำนะเบิ้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ก้อนครับอัดให้ลุงได้20ก้อนเสี่ยงดวงครับเสี่ยงดวงก็จะเสี่ยงดวงอยู่ที่ซื้อ20ครับเด้อซื้อ20นี่ครับนี่ผมก็จะเสี่ยงดวงแล้วทีนี้เมื่อวานผมได้981ก้อนครับ ตอนนี้โอ้ ใกล้เคียงครับใกล้เคียงนี่1023ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตั้งใหม่ครับผมจะไปลบใหม่ไปตั้งใหม่เพราะว่า ผมไม่ได้ลบผมไม่ได้ ตั้งศูนย์ไหมครับนี่ครับนี่เมื่อกี้ผมได้20ก้อนอันนี้มันได้102โอ้ใกล้เคียงครับใกล้เคียงอันนี้ผมจะเป็นเสียงเอาไปเสี่ยงดวงครับเนี่ย ผมจะเอาไปเสี่ยงดวงท่านนี้ผมจะไปนับไม้นับศูนย์ไม้ครับนับ แล้วก็ไปเริ่มก้อนที่ผมอัดนะครับจะได้ก้อนกันไปบวกไม้ครับแล้วครับท่านนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็ เป็นการคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ เดี๋ยวนับไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 19 20ครับ ถือครับ20ก้อนครับ20ก้อน ก็ท่านนี้ก็ที่ไปเสี่ยงดวงครับเด้อไปเสี่ยงดวงครับ102ที่ในกลุ่มนี่แหละครับคือการเสี่ยงดวงครับการเสี่ยงดวงเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับนี่ อัดฟางอยู่ดีๆทำไมถึงอัดฟางฟรี เพราะอะไรถึงได้อัดฟางฟรี <laughs> นี่ครับนี่ก็เป็นคอนเทนต์ครับเด้อเป็นคอนเทนต์ครับ